เอ้ยเดี๋ยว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  น้องหมามาทำอะไรกับ ตูดผมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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  อ๋อ นึกว่าบั๊กซะแล้วอ๋อสวัสดีครับวันนี้ ผมมาเล่น Core Keeper อีกเช่นเคยนะ และ ผมเพิ่งตื่น ผมเพิ่งตื่นมาก็อัดคลิปนี้เลยอ่าใช่ อ่าผมไปเล่นนอกรอบมา ดูได้จากไอ้นี่เลย อ่าแร่ ผมไปเล่นนอกรอบมาแล้วหาแร่ดีบุก มาเยอะอยู่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ผมได้สร้างชุดเตรียมไว้แล้ว มาใส่กันเลย ชุดใหม่ของผม นี่โอ้โห เรียกได้ว่าหล่อเท่หล่อเท่เก๋ smart อะผมได้ฟักไข่มาแล้วได้นกสองตัวเอาหมากลับมากันโอ้ บินตามด้วย ก็บอกว่ามัน buff เจ้าของเคลื่อนเคลื่อนที่เร็วขึ้น บวก เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ อืมดีกว่าน้องหมาปะ อันนี้ มีโอกาสติด stun แล้วก็ติดคีอืมอยากได้น้องหมามากกว่า เก็บนกไปก่อนโอเคไม่พูดมากเราไปเริ่มผจญภัยกันเลยดีกว่า ไปดีกว่า ไปเลยไปไหนวะ เออไปสักที่ตรงนี้ไม่ได้สำรวจเพราะงั้นผมจะต่อสะพานไปสำรวจ ดีกว่า เผื่อจะมีแร่ดีบุกเยอะ มีแต่รากไม้เนี่ย เก็บให้หมด ผมลืมบอกไปเลยว่าเออผมมีอาวุธใหม่ด้วยคือปืนสามารถยิงได้ แต่ยิงได้เราต้องต้องรอให้มัน reload ก่อนอะ โอ้นั่นมันคนป่าโอ้ยโอ้ โอ้โคตรเยอะเลย คนคนป่าโคตรเยอะ เลือดโคตรเยอะเลยอะยิงยิงไปตั้งสองร้อยยังไม่ตาย โอ้โหถ้าโดนนี่เนี่ยจะตายเลยเรา โอ้ยเชี่ย น่ากลัวว่ะอ๋อไอ้สี่สิบสองเลยเหรอ ก็แรงอยู่อะ ไหนดีวะเราสู้ระยะประชิดได้ป่ะน่ะ แต่แต่คนแม่งโคตรเยอะเลยอะ พวกนายขี้โกงไอ้เหี้ยหมาหมู่ มันรัง รังของพวกมันใช่ไหม ไม่เห็นอะไรเลยมืดจังวะค่อยยิงนี่ไงแตกหนึ่ง แตกสอง ตายหาไปซะ อืม ปลาหอกเหรอ อืม นี่ไงโดนไปดิ เยอะมาก เยอะมาก เยอะโคตรๆ ถ้าแม่งวิ่งมา ถ้ามันกูเข้ามาแบบว่า มาหมดเลย ผมตายแน่ๆ ดูจากทรงละโคตรเยอะ เฮ้ย เอาอะไรไปสู้อ่ะ ให้หมาไปกัดได้ไหม โอ้โห มันเยอะอ่ะ ยิงไปตั้งหลายตัว ยังไม่ลดเลย โอเค ผมว่า ต้องเปลี่ยนสถานที่ ถ้าผมไปบวกกับมันเลย เนี่ย ผมมีอาวุธใหม่ด้วย อาวุธใหม่สองอันเลย มีปืนกับขวาน damage ระยะประชิดหนึ่งร้อย ดูว่าสู้ได้ไหมอะ เดี๋ยวผมลองไปดูก่อนว่า มีกี่ตัว อืม เรือเหลือร้อยหก ร้อยหกสิบ โอ้ย มันเจ็บนะเว้ย ว้าย เฮ้ย ได้หอกมาด้วย ว้าว มันยังมีอีกปะ อ๋อ ที่ผมบอกว่า เราผมเก่งกว่านี้ผมจะมาไฟ นี่ไง ตามคำสัญญาผมมาแล้ว จัดการหมดแก๊งเลย <laughs> หมดลังเลยฮะ โอ้ แร่เยอะจริงๆ รีบุกนี่เยอะมาก เฮ้ย มีอีกตัว เอ้ย แต่มันเกิดวะ หรือว่ามันเกิดจากไอ้เนี่ย ใช่ปะ ไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่ขุดไปก่อน อ๋อ มัน มันดึงดูด อ่า อะไรอะ มนุษย์ถ้ำ อุ้ย โอ้ มันมาจากไหนวะ เมื่อกี้จะเอาอาหารไปฟาดหน้าอีก เออ โอ้ย เลือดลดเรื่อยๆเลย อืม ผมว่าผมจะขุดยาวไปเลย ตรงเนี้ย เอ๊ะ ไปเลย ขุดยาว ดูท่าทางแร่จะเยอะนะเนี่ย โอ้ โห ดีบุกมีเป็นกองอะ ตรงเนี้ย อย่างเงี้ยก็สวย ผมไม่ขาดแคลนแล้ว ดีบุก ผมคิดว่าผมจะขุดไปแบบนี้อีกสักพักแล้วก็ พอมาลองคิดดูดีเราไม่ได้สู้กับบอสเลย บอสเกมนี้มีหลายตัวมาก เพราะงั้นก็ ผมอยากลองไปสู้กับบอสสลามดู บอสสลามเป็นตัวแรก อ่า เป็นบอสตัวแรกที่ต้องจัดการ เป็นตัวเปิดเลย ผมว่าผมเตรียมพร้อมแล้วแหละที่จะสู้กับบอสสลามอ่ะ ดูจากอุปกรณ์ต่างๆที่ แล้วก็มีน้องหมา มีกำไล เอ่อ แหวนหนอนแมลง ผมสามารถแดชได้ด้วย เพราะว่ามีไอ้นี่ อะไรอะ ขนนก ที่ผ่านมาคลิป part ที่หนึ่ง part ที่สอง part ที่สาม ผมเอาแต่ขุดแร่ไง ตอนนี้ฟาร์มมาก็น่าจะพอแล้วแหละ เนี่ยสู้กับสลามได้ละ เหมือนผมจะได้น้องหมาอีกแล้วแฮะ ไข่มันจะเยอะไปแล้ว <laughs> สัตว์เลี้ยงเยอะเลย มีอาหารไหนที่ buff effect บ้าง buff effect ให้หมด กิน กินให้หมดละ <laughs> โอเค เตรียมตัวพร้อมแล้ว มาเลยพวกสลามจิ๋ว โดน นี่ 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 โอ๊ย พวกสลามน่ารำคาญ มา ผมมาแล้ว เจ้าสลามโง่ เริ่มจากการยิงปืนเลยดีไหม เดี๋ยวไงดี พวกสลามยัวเยียเอ้ย โอ้ย มัน มันเจ็บรู้ไหม ยิง โอ้ย โอ้ย มันก็แค่เอาปืนยิงก็ตายแล้วนี่หว่า โอ้ย มันโกรธ อ้าว ตายแล้วอ่ะ <laughs> โอ้ยนึกว่าจะโหดกว่านี้ <laughs> เออ เออผมน่าจะคิดไปเองว่ามันจะเก่งกว่านี้ คือแบบว่าโดนปืนยิงไม่กี่นัดก็ตายแล้วอะ ว้าย กดผิด เปิดตีเฉยเลย ขอโทษนะลุง อืม โอ้ มี candy ด้วย เรียกได้ว่าเอา candy มา up ให้กับโปเกมอนของเรานะ กินไปเลยส้นตีน เออไม่ใช่ เฮ้ย เราได้นี่ด้วย สร้อยคอ เพิ่มพลังชีวิต อืม ดีดีดีได้มาละ แล้วก็น้ำมันสลาม อืม เราได้สู้กับบอสสลาม เสร็จสิ้นภารกิจอย่างง่ายดาย โดยปืนกระบอกเดียวก็ยิงมันตายไปเลย ถ้าผมจำ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไอ้น้ำมันสลามเนี่ย มันสามารถเรียกพ่อค้ามา มาให้มันอยู่ อยู่ในบ้านเราได้อะ โดยการ อันนี้ เราต้องวาง ถ้าจำไม่ผิดนะ มันต้องวางไอ้นี่ ไหสลาม ไหน้ำมันสลามไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาเตียงให้มัน อ่า ก่อน ก่อนไปครับเตียง เอาอันนี้ยัดเข้าไปดีกว่า อะไรนะ อันนี้ นี่ ยัดไปเลย อ๋อ นี่มีดาบสลามด้วย แต่ damage เบากว่าขวานผมอีก <laughs> เดี๋ยวผมครับ ครับโชว์ให้ดูแล้วกัน ต้องมีอะไรบ้าง อ่า ได้แล้ว นี่ฮะ ดาบสลาม เท่นะ แต่ damage damage เบามาก ตีแล้วทำให้เคลื่อนที่ช้าลง อืม อ่า แล้วครับ เตียงมาแล้วนะ แล้วก็เอาเตียงไปวาง น่าจะประมาณนี้ น่าจะโอเคปะ มันน่าจะเข้ามาแล้วมั้ง หรือว่าต้องสร้างประตูให้มันด้วย นี่ไงประตูไม้เจอแล้ว ปิดไม่ให้มันออก โอเค เสร็จละ โอ้โห <laughs> มัน มันวาร์ปมาเลย <laughs> นี่ฮะ มันวาร์ปมาแล้ว เราก็สามารถซื้อหรือขายของได้ ไอ้ขี้สงสัยอ่ะ เฮ้ย น่าสนใจดีฮะ มันเป็นไข่สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ใช่ไหม ไม่เคยเจอ เพราะงั้นก็เอาเงินไปซื้อ วิธีการหาเงินจากเกมนี้ง่ายๆเลยนะ มันจะมีไอ้พวก ของมีค่าพวกเนี้ย ที่มันเขียนว่าของมีค่า ไอเทมของมีค่าเนี่ย สามารถเอาไปขายได้ แล้วก็จะได้เงินนี่คือเหรียญโบราณ ได้มาสองร้อย ยี่สิบ ยังไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้าเลย ขายอะไรได้บ้างอะเมล็ดเอาไหม <laughs> เมล็ดก็เอา อ่า เราซื้อได้แล้ว ไข่ขี้สงสัย อยากรู้เหมือนกันคืออะไร ผมว่าผมต้องสร้าง เอ่อ เรียกว่า <laughs> เตาผลิตไข่เยอะกว่านี้ละ โอเค เดี๋ยวไปตัดตอนที่ไข่ ไข่สีขาวนี้ร้าวก่อนนะ ผมค่อยมา เดี๋ยวค่อยมาเจอกัน โอเค ก็กลับมาอีกครั้งนะ ตอนนี้ไข่ฟักแล้ว ไข่มันร้าวแล้ว ไม่ใช่ฟักดิ ไข่มันร้าวแล้ว นี่ ลองเปิดดู มันคืออะไร ฮะ Embertail ตัวอะไรนี่ damage ระยะไกล ส่องสว่าง damage ลุกไหม้ ตัวอะไรวะ <laughs> แมวเหรอ จิ้งจอก จิ้งจอกผสมแมว เดี๋ยวลองไปตีสลาม จัดการมัน โอ้ เฮ้ย เชี่ยโคตรเท่อะ สะบัดหางก็ปล่อยไฟ โคตรเท่ โอ้แต่ damage เบาไปหน่อย ระยะไกลเก้าบวกเก้าถึงสิบเอ็ด damage ลุกไหม้สิบหกอืม เอ้ยแต่เท่อะเดี๋ยวใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักเลยแล้วกันก็มาหน่อย ต้องปล่อยไปก่อนแล้วกันตอนที่ ระหว่างที่ผมรอไข่ฟักอะ ผมไปเจอนี่มาหรือว่ารูปอัญเชิญมงกุฎก็บอกว่าเทวรูปเนี้ย วางไว้ที่อัญเชิญสลามยักษ์ได้ ผมก็งงว่าเอออัญเชิญสลามยักษ์เหรอ อยากรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรได้หีบของสลามมาด้วย โอ้ย ผมว่าต้องเก็บไว้ก่อนนะ ไอ้ใช้ ใช้ตัวนี้ก่อนโอเคเดี๋ยวลองดูว่ามันคืออะไร ขวา โอ้ โอ้โห หน้าตาคุ้นๆนะเราอะ เหมือนเกมอะไรเกมหนึ่งอะเฮ้ย เชี่ย โคตรแรงผมเกือบตาย ไม่ได้ตั้งตัวเลย โอ้ my god มันโหดจังวะ มันโหดมากอะ ถึกอีกโอ้ my มันจะสู้ไหวไหมเนี่ย ถ้ามันมีเฟสสองอีกผมไม่น่ารอด โอ้ยเฮ้ย เกือบ ต้องรอดให้ได้กู มันเคลื่อนที่ลำบากมาก อีบอสสลามจากเทอร์เรียเนี่ยมันโคตรโหดเลย เฮ้ย นี่ไงโดน เลือดมันจะลดแล้วมันจะหมดแล้วเลือดมันจะหมดแล้ว โอ้ยมันโกรธโอ้ชิตโอ้ชิตโอ้ชิต โอ้โห เฮียเอ้ย โอ้ยของตกคราวหลังค่อยสู้แล้วกันไอ้บอสเทอร์เรียเนี่ย ดูท่าทางน่าจะ สู้ยากมาก ผมอยากเอาศพผมคืน โอเค มันไม่ตามมาใช่ปะเออเหมือนมันจะออกพื้นที่จากพื้นที่ของมันไม่ได้มันได้จิ้งจอกคืนมาละแล้วก็ได้หีบ อะไรไม่รู้ ได้ลิ้มรสรสชาติของ ความตายครั้งแรกได้เอ่อได้กุญแจมาด้วย มาเปิดหีบดีกว่า นี่ นี่แล้วมีหีบ เอากุญแจมาเปิด ได้อะไร อืม ผมได้ขนนกก็มาจากไอหีบไอเนี่ยแหละเหมือนแมว มันเหมือนแมวแบบสองหางอะ เออหน้าตาคล้ายแมวมาก แมวสองหาง <laughs> ปกติมีจิ้งจอกจิ้งจอกเก้าหางใช่ไหมนี่แมวสองหางโอเคครับผมเก็บทองแดงกลับไปเลยโอเค part นี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะเพราะว่า เออก็เล่นมาพอสมควรละ อ่างั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้าสวัสดีครับ <laughs> ผมได้หมาสีเทามา ดีบุกกับทองแดง